สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะข้าชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายท่านจะดวงดีดวงเฮงด้านใดมีโชคมีลาภด้านใดเข้ามาหากตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษท่านสามารถทำได้ไหมในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์นะคะจะขยับย้ายครั้งนี้นะคะจะย้ายในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกยาวไปจนถึงช่วงวันที่สิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกลบแล้วก็เกือบจะหนึ่งเดือนเต็มเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านจะมีความสุขมีรอยยิ้มมากขึ้นค่ะหลายสิ่งหลายอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนที่ท่านรู้จักมักจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ อาจจะเป็น คนที่ท่านร่วมงานด้วยหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญานะคะหรือหุ้นส่วนหรือแม้แต่บุตรหลานบริวารคนรอบข้าง นะคะเขาจะนำสิ่งดีๆมาให้เป็นช่วงที่ท่านเดินทางบ่อยค่ะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support หรือว่าออกทุนให้ก่อนมีคนอยู่เบื้องหลังหนุนหลังเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์คนรักและเมตตามีคนนึกถึงนะคะเช่นจะมีคนซื้อของขวัญของฝากมาให้เป็นระยะระยะชวนท่านไปนั่นไปนี่โดยที่ออกค่าใช้จ่ายให้ชวนไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารมีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจค่ะคนจะพูดถึงชื่นชมและนึกถึงท่านนะคะและที่สำคัญคนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆบ่อยครั้งช่วงนี้นะคะท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานช่วงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นราบรื่นขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะท่านจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเกี่ยวกับงานเพิ่มขึ้นค่ะเช่นได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานบางอย่างให้ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้มีดวงได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆและจะเป็นงานที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะชื่นชมและรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น ท่านใดนะคะที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านเลยทีเดียวจะมีข่าวดีเกิดขึ้นฉะนั้นจงทำงานให้เต็มที่เหนื่อยหน่อยแต่ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนค่ะช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมภ์จะมีโชคมีลาภด้านการงานและการเงินเกิดขึ้นท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ได้มาแบบงงๆไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะช่วงนี้ขอให้ท่านขยันทำการตลาดค่ะหาวิธีใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆไอเดียไหนที่ท่านทำแล้วลูกค้าจะสนใจ ให้ความสำคัญให้ความสนใจทำเลยนะคะ ค้าขายอย่ามัวแต่นั่งคิดเล็กคิดน้อย อย่ามัวแต่นั่งเสียดายผลกำไรที่หายไป แต่ให้ท่านนั้น ขยันทำการตลาดเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองสำหรับท่านที่ค้าขาย เงินทองมากองอยู่ตรงหน้า ให้ท่านหาวิธีนำเข้ากระเป๋าให้ได้นะคะ ช่วงนี้ดวงการเงินเปิดนะคะ ชาวราศีกุมภ์ เป็นช่วงที่ท่านแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินเก่ง มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินได้ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าท่านจะเหนื่อยใจกับหนี้สิน แต่ช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น หากเงินขาดมือก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินมือเข้ามือมาทุกครั้ง ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จนได้ค่ะ เจรจาต่อรองผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทอง ก็มักจะสำเร็จเป็นข่าวดี บางท่านได้เงินจากการขอกู้ยืม ปากให้โชคให้ลาภหากท่านจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญในช่วงนี้ มักจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ทั้งเรื่องของการงานและการเงินรวมไปถึงเรื่องส่วนตัว ให้ท่านเร่งพูดคุยนะคะ ช่วงนี้เหมาะมากๆ เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี คนฟังจะคล้อยตามและเชื่อถือ คนโสดนะคะ ช่วงนี้จะพูดคุยกับใคร ถ้าท่านไม่ชอบอย่าไปล้อเล่นกับเขานะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าท่านจีบนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ พูดคุยกับใครนี่ใครเขาก็ชอบ ใครเขาก็ รู้สึกดีด้วย แต่หากท่านจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็ให้ทำเลย โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ทุกเรื่องค่ะ เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาให้โอกาส นำข้อเสนอดีๆมาหยิบยื่นให้ รับไว้นะคะ อย่าได้ปฏิเสธจังหวะและโอกาสดีๆมีมาไม่บ่อยนัก ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีคนนำสิ่งดีๆมาหยิบยื่นให้ ขอให้ท่านรับไว้ รับไว้พิจารณาค่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ ท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำ คิดให้ละเอียดรอบด้าน ค่อยปฏิเสธ ในภายหลังยังไม่ถือว่าสายนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมภ์ไม่ค่อยหนักอกหนักใจ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะแต่จะไม่ถึงขั้นปลอดโปร่งโล่งสบายทำงานแบบชิลๆยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าโดยรวมแล้วท่านดีขึ้น และที่สำคัญปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็มักจะเป็นปัญหาที่ท่านจัดการและแก้ไขได้ บางท่านหากพื้นฐานดวงดีๆนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ซื้อของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านเช่นอาจจะได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ใหม่ ทีวี ตู้เย็นใหม่นะคะ จะมีสิ่งของชิ้นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในบ้านแน่นอน อย่างน้อยๆหนึ่งชิ้นค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะต้องระมัดระวังคำพูดนะคะ ข้อนี้ขอเตือนนะ และจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ระวังอารมณ์ร้อนเผลอไปปะทะคารมกับคนรอบข้างนะคะ ระวังให้มากๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ระวังปากจะพาซวยค่ะ ข้อนี้ระมัดระวังให้ดีๆ บ้านรถที่ดินอสังหา จะนำพาข่าวดีๆมาให้ บางท่านจะมีหนี้สินเพิ่ม กู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัตินะคะ การเงินถือว่าดีขึ้นชัดเจนค่ะ บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง แต่ว่าชาวราศีกุมภ์นะคะ ท่านเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่ามักจะมีเหตุการณ์มาริดรอนเงินในกระเป๋าของท่าน เงินเข้ามือมาทีใด ก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นค่ะ มีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น จะหมดเงินไปกับงาน หมดเงินไปกับการเดินทาง และออกงานสังคมพบปะผู้คน มีดวงเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพหรือว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมการเงินดีขึ้นมีโชคลาภด้านการเงิน แต่รายจ่ายค่อนข้างสูงค่ะ การเงินดีขึ้นยังคงเหนื่อยแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ทั้งการงานและการเงิน ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอย่าใจร้อนวู่วามนะคะ ช่วงนี้ท่านนั้นหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามให้ละเอียดรอบคอบ อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป จะตัดสินใจอะไรก็คิดให้ละเอียดรอบด้าน อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละท่านนั้น มากน้อยจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักด้วย แต่ที่แน่ๆช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน หากท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่ ก็ขอให้ท่านนั้นสมดังใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ